อร์โทรศัพท์บ้างล่ะ
อืม
เมื่อก่อนเราเริ่มดูดวงกันเนี่ยวันเดือนปีเกิด
ครับ
จริง
ลัคนาราศีเกิดถูกต้องไหมเวลาเกิดลัคนายังไงแต่สำหรับคุณคุณกำลังจะบอกว่า
เวลาเกิดอะไรเงี้ย
เมื่อโลกมันเปลี่ยนไปปุ๊บ เบอร์โทรศัพท์เอ่ย สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเองมันมีผลกับชีวิตเราหมดเลย
เอาง่ายๆนะครับเรามองว่ามือถือเป็นอุปกรณ์
เออ
ทีนี้อุปกรณ์นี้มันใช้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะตื่นนอนจนกระทั่งหลับนะครับเข้าห้องน้ำบางทีเราไม่พาแฟนเข้าไป
จะพาโทรศัพท์เข้าไปแทน
แต่เรามือถือเข้าไป
อ๋อจริง
อ่ามันอยู่กับเราเยอะแล้วทีนี้โทรศัพท์มือถือมันมีคลื่นพลังงาน นะครับกระแสของพลังมันมี แต่เราไม่เคยรู้ว่ารหัสตัวเลขที่เรียงอยู่เนี่ยมันให้คลื่นความถี่ที่ต่างกัน
อ๋อ
ทีนี้มันมีการค้นพบว่าตัวเลขแบบนี้เช่นสาม สอง สี่ สามสอง
อืม
หกนะครับแต่ต้องวางให้ถูกต้องเนี่ยจะทำให้เป็นคลื่นเสน่ห์เปรียบเสมือนน้ำมันพราย
เออ
ฮะ
เปรียบเสมือนน้ำมันพราย
อะไรนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ถ้ามีเบอร์อะไรนะ
อ่าสาม
อาจารย์
สอง สี่ สาม สอง หก
คุณกำลังจะบอกว่าถ้าสมมติ
สามสองหกสองสาม อะไรเงี้ยนะครับ
สมมติมีเบอร์โทรศัพท์สามสองสี่
อ่า
สามสองหก
แต่
เออ
หกสองสาม
ต้องต้องผสมต้องผสมให้ดี คือมีมีตัวเลขอย่างเงี้ยใส่เข้าไป
เออ
แล้วมีส่วนผสมตัวเลขอื่นที่ดี มันจะให้ผลทำให้คนนั้นเป็นคนเจ้าเสน่ห์ คือเห็นกับคนที่หน้าตาไม่ดีหลายๆคนแล้วเขาใช้เลขแบบนี้มีคนมาชอบเยอะ
ถ้าคุณรู้ได้ไงว่าตัวเลขตัวไหนมันให้ผลกับ
คือเรา
เราอย่างไรบ้าง
คือการเก็บสถิติเริ่มต้นเนี่ยนะครับมันต้องเปรียบเทียบกับคนจำนวนมาก
ครับ
เพราะตอนแรกเราจะเข้าใจว่าเลขสีเลขเสียเลขดีมันปนกันตอนหลังเราแยกแยะได้ว่าเอ้ยกลุ่มคนที่มีเสน่ห์เนี่ยเขาจะจับเลขพวกนี้ไว้ คนมีเสน่ห์ก็ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าจะต้องเป็นเรื่องชู้สาวอย่างเดียวมันจะกลายเป็นว่าขายของเนี่ยขายได้เยอะ
อืม
เพราะว่าซื้อง่ายผมเดินผ่านร้านนี้ผมไม่สนใจร้านนี้แต่คนนี้มีเบอร์ดีจะถูกเลี้ยวเข้าไปซื้อง่ายกว่า
อืม
เสน่ห์มันดึงดูดนะครับคือเราไม่ได้สื่อสารกันแค่ตาเห็นไม่ได้สื่อสารเพียงแค่หูได้ยิน เราสื่อสารอีกช่องทางนึงก็คือคลื่นและความรู้สึกคือพลังงาน ผมพูดในเชิงพลังงานไม่ได้พูดแบบว่า สิ่งที่มองไม่เห็น
คุณกำลังจะบอกว่า
จับต้องได้ด้วยสถิติ
วันนี้